สวัสดีครับผม touronthai Channel นะครับจาก YouTube ครับ วันนี้ครับ touronthai พาทุกท่านมาที่ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นครับผม แล้วก็ชาวบ้านเขากำลังง่วนลงมือทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับ นี่แหละครับเรียกว่าประเพณีฮ้านประทีป เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวอีสานนะครับโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่น จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับในช่วงวันออกพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชา รับเสด็จพระพุทธเจ้าลงจากสวรรค์นะครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยก็พาลูกหลานได้ทำมาเพื่อรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ก็ถือว่าบุญประเพณีเนี้ยชาวอีสานเราถ้าออกพรรษาทุกทีเนี่ยจะมี คนอีสานจะมีใส่ชุดขาวจะมาร่วมกันทำบุญ มาประกวดฮ้านประทีปโคมไฟแต่ละ ชุมชนเนี่ยเขาก็จะมาประกวดว่าชุมชนไหนทำดีถูกต้องไหมนะครับลวดลายยังไงมาประดับประดาเพื่อจะเห็นว่า ในการที่ทำฮ้านประทีปเนี่ยมันถูกต้องกับ วิถีไทยวิถีพุทธไหมนะครับเนี่ยจะมีการมาช่วยกันทำลักษณะนี้นะครับออกพรรษาทีไรก็จะดีใจทุกคนนะครับ ระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ เพื่อจะ น้อมนะครับทำตามใน ที่ท่านพาลูกพาหลานทำอย่างกรณีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยเป็นโครงการที่ดีที่ท่านให้พาให้ลูกให้หลานแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากให้ลูกหลานเนี่ยได้มีความรักความสามัคคี
ภาคกลางเพิ่นกับบ่ฮู้ครับว่าคำว่าฮ้านกับร้านนี่มันตอนกันเด้ ร้านคือร้านค้าล้อเรือนี่คือร้านค้า ฮ้านนะครับฮ้านคือทำขึ้นมาสี่เสา นะครับสี่เสานะครับ
นี่แหละครับการประดับประดาฮ้านประทีปนะครับสำหรับชาวขอนแก่น เน้นการใช้วัตถุจากวัสดุนะครับจากธรรมชาติครับทุกชิ้น นะครับมีตกแต่งด้วย ของเท่าที่จะหามาได้ครับโดยมากจะเน้นการใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ครับ เมื่อแต่ละฮ้านเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการจุดเทียนจุดประทีปที่ติดตั้งอยู่บนฮ้านล่ะครับ หรือชาวบ้านก็สามารถเอาเทียนมาจากบ้านนะครับมาร่วมจุด คล้ายๆกับจุดธูปเทียนไหว้พระนะครับ อย่างนี้เป็นประจำทุกปีครับ แล้วพบกันใหม่กับ touronthai Channel ครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ